ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก จัดกิจกรรมบริการการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับประชาชนทั่วไป กิจกรรมคือ ห้องเรียนวิทย์ ดี ไอ วาย Fun Science ประดิษฐ์ของเล่นวิทยาศาสตร์ พร้อมทั้งเข้าชมท้องฟ้าจำลอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธงชัยเหลี่ยมทองคำ นายช่างไฟฟ้า และนายมนตรีแสงทอง พนักงานขับรถยนต์ ดำเนินการจัดโครงการบริการวิชาการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับกิจกรรม หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุรศักดิ์น้อยวัน นายสิทธิการสุเกต นักวิชาการศึกษา นางสาวสวลักษณ์คำคุ้ม นักวิทยาศาสตร์ศึกษา และนายประสิทธิศักดิ์พันจันทร์ พนักงานขับรถยนต์ เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาบุคลากรเชิงปฏิบัติการ Board Game Creator การออกแบบและการเรียนรู้บอร์ดเกม ให้กับครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีนคร วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น ศูนย์พัฒนาเด็กอบตวังพิกุล และโรงเรียนพรหมพิรามวิทยา ดำเนินการจัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์ กิจกรรม Central Lab วิทยาศาสตร์กล้องจุลทรรศน์ แรงลอยตัว พร้อมทั้งเข้าชมท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธงชัยเหลี่ยมทองคำ นายช่างไฟฟ้า และนายมนตรีแสงทอง พนักงานขับรถยนต์ นางสาวสุกัญญาฟักทอง เจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศ และนางสาวสุทธิดาแย้มดี เข้าร่วมโครงการห้องสมุดประชาชนสัญจร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางกระทุ่ม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐภัสสรแดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก พร้อมด้วยข้าราชการครู พนักงานราชการและบุคลากร จัดโครงการส่งเสริมความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด และโครงการส่งเสริมศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ผ่านการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด และเยี่ยมชมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก วันเดียวกันนั้น นางสาวณัฐภัสสรแดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรม ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ ตลาดวิชาการ โดยมีนายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ในขณะเดียวกัน นางสาวณัฐภัสสรแดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก พร้อมด้วยบุคลากร จัดโครงการส่งเสริมความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้แก่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ พร้อมทั้งเปิดให้เข้าชมท้องฟ้าจำลอง และนิทรรศการ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐพัฒน์สอนแดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก เข้าร่วมประชุมหาแนวทางและข้อสรุปในการจัดบูธนิทรรศการ ด้านวิชาการ บูธผลิตภัณฑ์ ในงานสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการสกรในเขตภาคเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการประชุมรับมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์ และกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพิษณุโลก